ครับอาซุ่มนะครับ กลับมาอีกแล้วกับชาวคณะของเรา <laughs> นะครับอาซุ่มจากเพจมังกรซุ่ม Trader นะครับ ก็วันนี้มาดูหุ้นให้กับเพื่อนๆใน Line กลุ่มที่ถามมานะครับ วันนี้วันที่ แปด กันยายนนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็จะเป็น เก้าเก้า นะครับ Big Sale Lazada Shopee หวังว่าเซตเราจะไม่ Big Sale นะฮะ <laughs> โอเคนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเปิดมาดูคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าดูไปแล้วชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็มาเป็นเพื่อนคุยเรื่องหุ้นกันได้นะครับ ในกลุ่มเราจะไม่ได้มีการใบ้หุ้นหรือบอกให้ซื้อหุ้นตามนะครับ แต่ว่าถ้ามีเพื่อนๆไปดูหุ้นตัวเองมา แล้วอยากรู้ว่าเพื่อนๆหรืออามีมุมมองอะไรก็มาคุยกันนะครับ แล้วก็ใช้ข้อคิดเห็นทั้งต่างทั้งเหมือนกันที่เห็นด้วยไปคิดต่อว่าจะทำแผนซื้อขายยังไงกับกับหุ้นตัวเองนะครับอ่าโอเคนะครับ มาตัวแรกนะครับเอ่อที่เพื่อนถามมานะครับวันนี้ jasif นะครับ เพื่อนอาถามมานะครับ ก็จริงๆเพิ่งดูให้เมื่อวานนะ แล้วก็โหดจริงๆนะครับ เมื่อวานอาจำได้เลยนะครับเอ่อถ้าใครดูคลิปเมื่อวานอาบอกแล้วนะครับว่ามันเป็นตัวที่โหดแล้วตอนนี้ก็ไปอยู่ในขาลงเต็มกำลังนะครับ เพราะงั้นใครที่มี jasif มานะครับ คุณถือ คุณต้องรู้นะว่าคุณยอมแพ้ได้ที่เท่าไหร่อาพูดเหมือนคลิปเมื่อวานเลยนะครับ เพราะมันลงนะครับเมื่อวานเนี่ยเราเจอกันแท่งแดงแท่งนี้นะครับอ่าเมื่อวานเนี่ยเราเจอกันแท่งแดงแท่งนี้นะครับ แล้วก็อาบอกว่ามันยังมีแนวโน้มขาลง แต่ถ้าใครอยากจะเบสก็ต้องหวังให้ เจ็ดจุดแปดศูนย์ ยืนให้อยู่นะครับ แต่สรุปนะครับ วันนี้เขาเฉลยนะครับ เขาเฉลยให้เราแล้วว่าเขายืนไม่อยู่นะครับ แล้วก็ลงไปทะลุ ตอนแรกอาคิดว่าถ้าลงจากหลุดจากตรงเนี้ย เจ็ดจุดแปดศูนย์ เนี่ยน่าจะไปถึง เจ็ดจุดสามศูนย์ สรุปถึงจริงๆนะฮะแล้วก็เกินด้วยซ้ำไปถึง เจ็ดจุดหนึ่งห้า นะครับ แล้วก็ดึงกลับมาปิดแถว เจ็ดจุดหกศูนย์ นะครับ ในมุมมองก็มันยังยังลงเต็มกำลังนะครับ มันยังลงเต็มกำลัง ก็ต้องระวัดระมัดระวังนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ ถ้าใครที่ติดอยู่นะครับ เมื่อวานอาพูดไปแล้วนะครับว่า ไม่มีใครรู้นะครับ ว่าหุ้นมันจะขึ้นจะลงนะครับ แต่ต้องไปดูที่แผนการตัวเองก่อนว่า จุดที่เรายอมแพ้แล้วเรายังไม่ตายนะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ถ้ามันจะขายแล้วมันขาดทุน แล้วมันเด้งแสกหน้า ก็ต้องยอมรับในการตัดสินใจนะครับ เอาไม่ตายก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาตั้งหลักนะครับ มีเงินเหลือเนี่ย เอาไปกินข้าวกินขนมกับเพื่อนๆเนาะแล้วก็มาตั้งสติเอาคืนก็ได้นะครับ เหมือนฝากเงินไว้ในตลาดหุ้นก่อนค่อยมาถอนคืนก็ได้ แต่ถ้าหมดไปเลยเนี่ยมันก็จะเครียดนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันคงไม่หมดหรอก เพราะว่ามันคงไม่ลงไปถึงแบบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ อาจจะไม่ใช่แบบหุ้นเศษสตางค์แต่ลงได้เยอะนะครับ โอเค งั้นดูในเชิงของกราฟให้ก่อนนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่า เมื่อวาน R บอกไปแล้วนะครับ มันยืนถ้ามันยืนไม่อยู่มันลงไปแล้วตอนนี้มันไปสัมผัสเกอเอ่อตอนนี้ต้องเลื่อนนะครับ ต้องเลื่อนตอนแรกเรากะว่าประมาณเอ่อ เจ็ดจุดสามศูนย์ อาจจะเอาอยู่เพราะว่าอะไร เจ็ดจุดสามศูนย์ เนี่ยเราดูประมาณครึ่งทางของเราเดาว่าประมาณครึ่งทางของตรงนี้แต่ประมาณกลายเป็นว่าเฉลยว่าเขาเอาครึ่งพอดีเป๊ะเลยจากขอบล่างที่มันเป็นแนวรับสุดท้ายตรง หกจุดห้าศูนย์ เนี่ยเขาเอาครึ่งครึ่งเลยก็คือ เจ็ดจุดหนึ่งห้า นะครับ ในเชิงของกราฟยังไม่มีสัญญาณในการกลับตัวหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับใน time frame day แล้วก็ มีโอกาสที่จะลงต่อนะครับในเชิงของกราฟ เพราะว่ายังไงก็ตามนะครับ ถ้าเขาเด้ง ถ้าเขาเด้งแล้วยืนนะครับ เขาจะมาเจอเส้นกดตรงนี้นะครับ ก็คือยังอยู่เป็นเส้นกดขาลงอยู่ เพราะงั้นจะต้องมาซับแรงขายแล้วยังมีแรงแรงของคนติดดอยอยู่ตรงนี้อีกนะครับ ที่จะมีการขายใส่นะครับ เพราะงั้นในมุมมองของ R เอง ก็ใครไม่มีของก็ไปเล่นตัวอื่นก็ได้นะครับ ในเชิงของ R เองก็ไม่ใช่หุ้นที่ R สนใจเท่าไหร่นะ เพราะว่าตระกูลแจ๊สเนี่ยเขา เขาโหดจริงๆนะครับเอ่อเรียกว่า เขาเก่งครับ เราเล่นแล้วเราเขารู้ทางเราหมดนะครับ เราก็ไปหาตัวที่ง่ายกว่าเล่นก็ได้นะครับ แต่ส่วนเพื่อนที่ติดนะครับ ต้องดูว่าติดอยู่ที่ตรงไหนนะครับ แล้วก็กลับไปดูที่แผนการของตัวเองนะครับ ตั้งสติก่อนนะครับว่า เออจริงๆแล้วเราเราซื้อหุ้นตัวนี้ที่เราอาจจะทยอยซื้อมา หรือว่าเรามองเขาไกลขนาดไหน ถ้าเรามองเขาไกลอยู่ในแผน เอ้ยยิ่งลงมาฉันยิ่งซื้อ แล้วคุณไปศึกษาพื้นฐานมาแล้ว ไม่มีใครผิดถูกนะครับ ถ้าเราดูแล้วเราศึกษาเราอยู่ในแผนเราเราก็ต้องทำตามแผนนะครับ แต่แค่ว่าถ้าตอนนี้ถ้าใครที่บอกว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ย แปดจุดหกศูนย์ ควรจะเป็นแนวแนวรับสุดท้ายที่ฉันทนได้แล้ววันนี้ยังไม่ขายนะครับ ก็ต้องบอกว่า ถ้าจะให้ดูให้ก็คือ มันก็มีโอกาสที่จะไปเทส เจ็ดจุดหนึ่งห้า ได้อีกที หรือถ้ายืนได้นะครับ ถ้ายืนได้ก็ควรจะต้องยืนเหนือ เจ็ดจุดแปดศูนย์ ให้ได้ แล้วก็ค่อยๆกลับไปนะครับ แล้วก็ไปเทสแรงขายก็ยังต้องดูแรงขายตรงเส้นกดตรงนี้ ซึ่งถ้าไม่ผ่านนะครับ เขาก็สามารถลงกลับมาที่ หนึ่งจุด อ่า โทษที เจ็ดจุดหนึ่งห้า ได้อีกครั้งนะครับ แล้วถ้า เจ็ดจุดหนึ่งห้า ยืนไม่อยู่นะครับ ก็จะไปเจอกันที่ประมาณ หกจุดห้าศูนย์ นะครับ อันนี้เรามองแบบในเชิงของเทคนิคนะครับ แบบเพียวๆนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับ ใครที่สนใจหุ้นสายแจ๊สนะครับ ก็ต้องบอกว่า ต้องเรียกว่าเป็นคน เอ่อ ถ้าจะเทรดกับหุ้นแจ๊สนะครับ ต้องเรียกว่าเป็นคนที่มีมุมมองแตกต่างจริงๆครับ เพราะว่าถ้าคิดแบบปกติเนี่ย เรียกว่าคนทำราคาเขารู้ทันเราหมดนะครับ โอเค อันนี้ในเชิงของ Jazz East นะครับ ตัวต่อต่อไปเพื่อนถาม Print C นะครับ Print C อ่า Print C นะครับ อ่า Print C จริงๆเป็นตัวที่ อา เคยดูให้ตอนนั้นนะครับ ก็ อา เคยดูให้ตอนนั้นว่า ถ้ามันมีแท่งเขียวมาอย่างนี้ก็คือให้ระวังนะครับ แล้วก็ volume มันบวมขึ้นมานะวันนั้นนะครับ แล้ววันต่อมามันก็เทเลยนะครับ ในเชิงของ ตอนนั้นที่ดูให้เนี่ยมันมีความน่ากลัวอยู่นะครับ แต่ในเชิงของวันนี้ถ้ามาดู Print C ในวันนี้นะครับ เราถ้าเราดูแบบ ไม่ bias อะไรเลยนะ เราใช้เราคุยเรื่องกราฟเพียวๆนะครับ เราไม่รู้พื้นฐานเนาะ เพราะงั้นนี่เป็นมุมมองที่ ส่วนตัวของ R ที่แชร์นะครับ ก็ต้องบอกว่า เดี๋ยว R ขอปรับนี้นิดนึงนะครับ ก็ถ้าเป็นสายเล่นแนวรับนะครับ ก็ก็สวยแล้วนะครับ เรียกว่าก็สวยแล้วนะครับ แต่แค่ว่า สิ่งที่น่ากลัวนะครับ ไม่ใช่แค่ดูแค่กราฟนะครับ คือ ในเชิงของ volume เองเนี่ย มันมีแรงขายออกมาเยอะมากนะครับ ก้อนนี้ การที่เขาจะเด้งกลับไปเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นการที่ตอนนี้ถ้าเส้นนี้นะครับ แนวรับนี้ถ้ายืนอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวตีให้ดูนะครับ ก็คือประมาณนี้แหละ แถวประมาณ เจ็ดจุดหนึ่งห้า ถ้ายืนอยู่นะครับ มันก็มีโอกาสที่จะ เด้ง rebound ได้นะครับ แต่ว่าการเด้ง rebound ของเขาเนี่ย มันอาจจะยากนิดนึง เพราะว่าในเชิงของกราฟที่มันเทลงมาแล้วมันไม่ทำเป็น มุมเป็นเหลี่ยมที่มันเป็น trend line อย่างเงี้ย การกระตุกเนี่ย หุ้นแบบนี้มันจะกลายเป็นหุ้นที่เล่นยากแล้ว เพราะว่าเวลากระตุกเนี่ยเขาอาจจะกระโดดไปเลยก็ได้นะครับ หรือเขาขึ้นมาเพื่อทดสอบ อาจจะเป็นแถว เจ็ดจุดหกศูนย์ นะครับ แล้วถ้า ยังผ่านไม่ได้ก็อาจจะบีบตัวแคบขึ้นไปเพื่อจะสะสมกำลังแล้วแล้วแล้วขึ้นไปอีกทีก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือถ้าในเชิงของกราฟเองเนี่ยต้องต้องบอกว่า เอ่อมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนกับ เหมือนกับวันก่อนหน้าหน้านั้นแล้วนะครับที่ที่ที่มันเป็นแท่งเขียวเต็มแต่แค่ว่าตอนนี้ เราก็ยังประมาทไม่ได้ถ้าเราดูในเชิงพฤติกรรมของเขาเนี่ยเดี๋ยวอาขอดูย้อนหลังให้นิดนึงนะครับ อืม <coughs> คือพฤติกรรมของเขาเวลาทิ้งแรงเป็นแท่งนะครับแล้วเกิดเป็น อ่าบางที trend line เอาไม่อยู่นะฮะบางที trend line เอาไม่อยู่ แต่ว่าไอ้ตรงนี้เราอย่าไปคิดเยอะนะครับถ้าเราซื้อเราต้องวางแผนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการซื้อแต่ละครั้งมันมีมันก็เหมือนการ การ คือถ้าเราเล่นด้วยเทคนิคอะครับมันก็ มันก็เป็นการซื้อความเสี่ยงอะครับมันไม่ไปก็ต้อง cut ถ้าเรามัวแต่กลัวก็ไม่ได้ซื้อแต่ถ้าเราซื้อแบบไม่ cut เราก็จะจะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้น โดยส่วนตัวเนี่ย แค่ดูพฤติกรรมเขาเนี่ยเวลาเทแรงๆแล้วลงมาเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงนะครับแต่ตอนนี้ถ้ากลับมาณปัจจุบันก่อนนะครับเดี๋ยวขอลบอันนี้ไปก่อน ก็ถ้ามองนะครับ ถ้ามองแบบไม่ bias มองแบบกราฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องบอกว่า เขาพยายามที่จะยืนแนวรับที่เป็น up trend นะครับ ในเชิงของการ test สัมผัสก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ แล้วก็ ข้อควรระวังก็คือถ้าใครซื้อไปแล้วนะครับ ก็วางจุด cut ให้ดีนะครับ ว่าเออหลุดจุดนี้เราจะออกไหมนะครับ หรือว่าถ้าเราทนไม่ได้นะครับ เออ เออถ้าถ้าเราทนได้ลึกกว่านั้น ตรงไหนล่ะ มันจะไปอีกจริงๆ มันก็ลงได้เยอะนะครับ สมมุติจากจุดนี้มา อีกทีเลยมันก็อาจจะถึงประมาณนี่เลยนะครับ เอ่อ หกจุดหกศูนย์ เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อเราต้องวางแผนเรื่องจุดคัดให้ชัดเจนนะครับ แต่ว่าในเชิงของตัวกราฟเองตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าทดสอบแนวรับนะครับ ไม่ได้มีอะไรเสียนะครับ โอเค อ่า อันนี้เป็น Print C นะครับ ตัวต่อไปนะครับ เป็นสบาย สบายนะครับ อันนี้ขอย้อนกลับไปดู มันนิดนึงนะฮะ ในเชิงของมันนะครับก็ อ่าเดือนนี้ไม่อยู่นะครับ เดือนนี้หลุดไปแล้วเหมือนเพิ่งดูให้แล้วมัน มัน ที่ อา บอกนะครับ มันเปิดแก็บลงแล้วก็ ต้องลุ้นให้ที่ตีไว้เก่าคือ สิบห้าจุด แปดศูนย์ ยืนให้อยู่นะครับ ตอนนี้ขอไปดู day นะครับ ก็ทดสอบกันอยู่นะครับเนี่ยจะจะเห็นเลยว่าตรงแถว เอ่อ สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ อะไรประมาณนี้ครับ ยังวัดต้องต้องบอกยังสุ่มเสี่ยงอยู่นะครับ ตอนนี้คือต้องเขายังไม่ชัดเจนนะครับ ในเชิงของการที่ จะ confirm ว่าเขายืนอยู่ได้นะครับ ตัวตัวสบายนะครับ เพราะงั้น เอ่อถ้าใคร เสี่ยงซื้อไปแล้วก็วางจุด cut loss ดีๆนะครับ เพราะเวลามันลงเนี่ยมันลงไปได้ก็คือเส้นอีกทีเนี่ยเส้นสีน้ำเงินที่ อาร์ ตีไว้นะครับ มันสามารถที่จะลง ถ้ายืนตรงแถว สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ ไม่อยู่อาจจะไปเจอแถว สิบสี่จุดสามศูนย์ นะครับ ในเชิงของกราฟนะครับ R ไม่ได้ไปตามต่อว่าไอ้ gap กว้างๆเนี้ยจริงๆมันเกิดจาก dilution อะไรนะครับ เป็นเรื่องของการ เอ่อเพิ่มทุน เป็นเรื่องของการปันผล เป็นเรื่องของการ เอ่อ เอ่อออก warrant หรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบนะครับ แต่ถ้าดูในเชิงของกราฟ วันนั้นก็คงจะบอกไปเหมือนเดิมนะครับว่าเนี่ยแหละครับ สิบห้าจุดแปดศูนย์ เป็นจุดที่ต้องให้เขายืนให้ได้นะ เป็นจุดที่มีนัยยะสำคัญนะครับ แล้วก็ในเชิงของกราฟเองเนี่ยจริงๆเนี่ย ถ้าใน time frame ใหญ่เนี่ยตอนนี้ มันหลุดมันหลุดไปแล้วนะครับ แล้วก็ยังอยู่ใต้ขาลงเต็มกำลังนะครับ เป็นชุดย่อนะครับ คือถ้าใน time frame มันเนี่ยมันจะ มันจะเป็น เอ่อ ใน time frame month ถ้าเราไม่ bias <coughs> ขอโทษนะครับ <coughs> เสียงหายพอดี <coughs> ใช้เสียงเยอะมากนะครับต้องขอโทษด้วยนะฮะอาทิตย์นี้ก็คือเสียงก็จะหายหายไปเลยนะฮะ อ่าโอเค ก็ถ้าในทาง time frame month นะครับ ก็ต้องบอกว่า มันหลุดนะครับ ถ้าเราดูแบบไม่ bias นะมันหลุดไปแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราเล่นแบบ bias สำหรับคนที่จะเข้าซื้อหรือถืออยู่ว่า สิบห้าจุดแปดศูนย์ ต้องยืนให้อยู่นะครับ อันนี้มันก็ค่อนข้างเสี่ยงนิดนึงนะครับ แล้วก็ในเชิงของ time frame day เนี่ย เราตีออกกว้าง ถ้ายืน คืออย่างเดียวเลยอะถ้ายืน สิบห้าจุดแปดศูนย์ ไม่อยู่ไม่สวยทุกกรณีนะครับ ยืนตรงนี้ให้ได้สิ่งที่เขาจะไปต่อคือเขาอาจจะเด้งครับ ก็อาจจะเด้ง กลับมาทดสอบนะครับ ก็คือแถว สิบแปดจุด ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วจะให้สวยจริงๆเนี่ย ตัวนี้ถ้าให้สวยจริงๆนะครับ ต้องกลับไปยืนเหนือ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ เพราะงั้นตัวสบายสำหรับ R เองก็ตอนนี้ค่อนข้างเหนื่อยนะครับ ถ้าใครติดขอให้เล่นตามแผนตัวเองนะครับ อย่า อย่าปล่อยให้ให้แบบราคามันไหลไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนตัวสบายเองตอนนี้ ยังไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับสำหรับ R โอเค ตัวต่อไปนะครับ Macro Macro นะครับ Macro ก็คือ Macro นะครับ เอ่อตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ยังไม่เคยดูให้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวขอดู time frame month นะครับ time frame month เป็น อ่าเป็น sideway up trend นะฮะค่อยๆยกนะครับ ก็เป็นหุ้นที่หนืดอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ค่อยๆยกนะครับ แล้วก็ ยังไม่ได้เสียอะไรในเชิงของการออก sideway นะครับ ในเชิง time frame month แต่แค่ว่ามัน เอ่อจริงๆมันก็เป็นหุ้นถ้าใครสายสวิงก็น่าจะชอบนะครับ แต่มันอาจจะช้าหน่อยนะครับ อ่าทีนี้ก็ไปดูใน time frame week กันนะครับ ว่าเป็นยังไง ตอนนี้ ถ้าเราตี trend line จริงๆเนี่ยมันมันตีแบบนี้ก็ลำบากนะครับ ว่ามันไม่เป็นเทรนนะครับ เราใช้แนวขวางไปดีกว่านะครับ อันนี้ โอเค ไปดู time frame week นะฮะ time frame week นะครับ ตอนนี้ ตัว macro ก็คือ ต้องยืนนะครับ เราก็ยืนไปแล้วคือ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า นะครับ ตอนนี้เป็นมุมมองก็คือมันเป็นการเด้งเพื่อกลับไป ทดสอบจุดตัดนะครับของ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ กับ อี สองร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะ ไปต่อได้ถึงประมาณ สามสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ในเชิงของ time frame เอ่อ week นะครับ ในส่วนของ time frame week เองเนี่ย ถ้าเราดูในเชิงของ ชุดช่วงสั้นๆนะครับ ที่เป็นช่วงสวิงขึ้นลงของเขาเนี่ยต้องบอกว่า เขาหลอกหนึ่งครั้ง แล้วตอนนี้ก็คือยืนยันการกลับตัวนะครับ ถ้า week นี้ปิดพรุ่งนี้ปิดเต็มนะครับ ก็จะยืนยันการกลับตัวนะครับ แล้วก็ต้องไปรอทดสอบแรงขายนะครับ ของก้อนแถวราคาประมาณ สามสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ เพราะยังไงเนี่ยมันจะมีคนที่ติดดอยอยู่แถวนี้มีแรงขาย แล้วถ้าเขาซับแรงได้โดยที่ไม่สร้าง new low นะครับ มีโอกาสนะครับที่เขาจะกลับขึ้นไป test ได้ถึงประมาณ สี่สิบสามจุดห้าศูนย์ นะครับ ทีนี้ขอไปดูใน time frame day นะครับผม ใน time frame day นะครับก็ออกข้างนะครับ แล้วก็ ค่อยๆยกนะครับ แล้วก็ขึ้นไปแล้วนะครับ อันนี้ต้องบอกว่ายินดีด้วยกับคนที่มีของนะครับ แต่ว่าเหมือนมันจะช้าหน่อยนะครับ สมมุติเราซื้อประมาณนี้อ้อก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ก็คือ เอ่อขึ้นไปถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ก็โอเคอยู่นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ในเชิงของ time frame day เองนะครับ ต้องบอกว่าเขายังมีเส้น อ่า อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ที่อาจจะขึ้นไปทดสอบได้ถึงนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะใช้ระยะเวลา หรือมันอาจจะไปไม่ถึงแต่อาจจะขึ้นได้อีกนิดหน่อยนะครับ คิดคิดว่าน่าจะใกล้ๆถึงเงินเลยนะฮะ เพราะมันเท่ากับตัวไฮเดิมตรงนี้พอดีเลย เดี๋ยวเราลบตรงนี้ออกไปก่อน นะครับ ก็จะอยู่แถวประมาณ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ถึง สามสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ แล้วครับ ที่ถ้าถ้าพรุ่งนี้ไม่มีแรงขายออกมาเลย หรืออาจจะมีการย่อบ้างนะครับ อาจจะมีการย่อ แต่สุดท้ายถ้ามีแรงซื้อกลับนะครับ อาจจะยกแล้วขึ้นกลับไป test แถว สามสิบแปด บาทนะครับ ก่อนที่จะ เอ่อรอว่าเขายืนบน อี เอ็ม เอ สองร้อย ได้หรือเปล่า ถ้าเขายืนได้นะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะกลับค่อยๆขึ้นไปนะครับ ไปเจอชุด สี่สิบจุดสองห้า ก่อนที่จะไป test สี่สิบสามจุดห้าศูนย์ นะครับ ต้องยินดีกับคนที่มีของมาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้มีจุดขายอะไรนะครับสำหรับคนที่ได้ของชุดกองตรงนี้มานะครับ ถ้าตี up trend block line ไปอ่าบล็อกบล็อกไปนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ก็คือถ้าใครมีมาแล้วในเชิงของการเทรดนะ ไม่ใช่ในเชิงของการถือแบบเข้าใจพื้นฐานนะ ถ้าคุณแค่เทรดก็อย่าให้มันกลับมาขาดทุนแล้วกันนะครับ โอเค อันนี้เป็นอ่า แมคโครนะครับหรือ makro นะครับ ต่อไปนะครับ หุ้นอีกตัวที่เพื่อนถามมาก็คือ เค ซี ซี เค ซี ซี นะฮะ เอ่อมันเป็นหุ้น ไอ พี โอ เข้าเมื่อเดือนห้าใช่ไหมครับ ก็หุ้น ไอ พี โอ นะครับ ตอนนี้มันก็ไปนะครับ เพราะว่าเวลามันเบรกหัวเก่านะครับ มันจะมีแรงส่งนะครับ ก็คือเบรกราคากองนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันกดลงมาเพื่ออาจจะเก็บของนะครับ เค ซี ซี ยังไม่เคยดูให้นะครับ ก็ต้องบอกว่า อันนี้ดูได้แค่ time frame day นะครับ ข้อมูลมันจะมีแค่นี้นะครับ ตอนนี้ถ้าจะเทรด เค เค ซี นะครับ ก็ใช้ trend line บล็อกไปนะครับ แต่ตอนนี้จริงๆมันแอบเกิดเป็น speed line เล็ก เล็กๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือต้องบอกว่ายินดีด้วยกับคนที่มีของนะครับ ตอนนี้ในเชิงของ time frame day เองเนี่ย ก็ยังไม่ได้มีจุดขายนะครับ ไม่ได้หลุด speed line อะไร ก็คือยังสวยอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าใครจะเร็วกว่านั้นนะครับ เข้าไปที่ time frame หนึ่งชั่วโมงนะฮะ ที่ time frame หนึ่งชั่วโมงนะฮะ <coughs> วันนี้ต้องโทษทีนะ เสียงหายหมดเลยนะฮะ <coughs> แต่อยากมาอยากมาดูหุ้นให้กับเพื่อนๆนะฮะ พรุ่งนี้คงจะพัก <laughs> พรุ่งนี้คงไม่ได้ดูให้ใครแล้วนะครับ คงต้องขอพักเสียงตัวเองก่อนนะครับ เสียงแย่เลยนะครับ ตอนนี้ เป็นอาทิตย์ที่ใช้เสียงเยอะมากนะครับ โอเคนะครับ ในเชิงของ เค เค ซี นะครับ ใครที่ถือมาจากข้างล่างนะยินดีด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ ยังได้มีไม่ไม่ได้มีจุดให้ขายนะครับ เอ่อหุ้นแบบ เค เค ซี เนี่ย ถ้าจะวัดเป้าต้องใช้ Fibo นะครับ เพราะมันไม่มี ไม่มีข้อมูลก่อนหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติเราใช้ Fibo นะฮะ เป้าต่อไปที่เขาอาจจะขึ้นไป test ได้นะครับ ก็อาจจะอยู่แถวประมาณ สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ นะครับ อันนี้ตาม Fibo เลยนะครับ แล้วก็ การที่จะเบรก สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ ขึ้นไป ถึงแถว Fibo สองจุดหกหนึ่งแปด เนี่ย ปกติเราจะเราจะให้ให้เป้าครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยวางเป็นเป้าสอง เอ่อ สองจุดหกหนึ่งแปด นะครับ ว่ามันเป็นช่วงไกล เพราะงั้นตอนนี้นะครับ ถ้าเขายืนได้ไม่หลุด trend line สองเส้นนี้นะครับ เขาอาจจะขึ้นไปแตะแถว สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ แล้วรอเลือกทาง แต่ถ้าสะสมเราไปต่อได้เป้าต่อไปจะไปลุ้นกันที่ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ แต่การจะขึ้นเป็นแท่งบั้งไฟไปเลย แล้วไปแตะ สิบสี่จุดแปดศูนย์ เนี่ย เอ่อ ต้องดูนะครับ <laughs> ว่ามันมีปัจจัยอะไรส่งเสริมหรือเปล่า เพราะฉะนั้น <coughs> ตอนนี้มองเป้าใกล้กันแล้วกันนะครับ สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ ยืนให้ได้ถึงจะสวยนะครับ โอเค ตัวสุดท้ายของหุ้นนะครับ บี ซี เอส นะฮะ หุ้นโรงพยาบาลอ่ะเคยดูไปให้แล้วนะครับ ก็เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวนะครับ เพื่อนในห้องไลน์บอกว่า เอ่อ สิบแปดจุดเก้าศูนย์ นะครับ เพื่อนได้มา สิบแปดจุดเก้าศูนย์ นะครับ สิบแปดจุดเก้าศูนย์ ก็ อืม ก็ประมาณ โอเค ตีไว้ก่อน อันนี้เป็นหุ้นที่ อา เคยดูไว้นะครับ ก็ต้องบอกนี้ครับว่า บี ซี เอส เนี่ยมันเป็นหุ้นโรงพยาบาล ตอนนี้อาจจะซาซาไปหน่อยเนาะ เพราะว่า มันไม่ใช่ช่วงที่ อ่า เหมือน วีค สอง วีคแล้วนะครับ แต่จริงๆอ่ะ มันก็ ดูตามกราฟอะนะครับ ถ้าเพื่อนได้ สิบแปดจุดเก้าศูนย์ มาประมาณนี้เนาะ ต้องถามนะครับว่าเพื่อนที่ซื้ออะครับ ซื้อแบบ เอ่อ ซื้อแบบเทรด หรือซื้อแบบ จะถือนะครับ ถ้าแบบเทรดก็ต้องบอกว่า มันก็ยังไม่ได้เสียอะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็น มันเป็นที่ อา เคยบอกครับ เห็นไหมเนี่ยมันตีไว้ยังอยู่อยู่เลยนะครับ มันก็คือแบบมันเบรกเส้นกดตรงนี้นะครับ ในชุดสั้นนะครับ แล้วมันวิ่งในกรอบแบบนี้นะครับ มันมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นไป ถ้ามันเลือกที่จะเด้งนะ มันก็จะไปเจอพัวพันแถว อี เอ็ม อี เอ็ม เอ สองร้อย กับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ก่อน นะครับ แล้วก็ค่อยกลับไป test ข้างบนก็ได้นะครับ หรือ ถ้าเขาจะเลือกไม่ไปนะครับ เราก็เลือกได้นะครับ ว่าเราจะใช้จุดตัดสินใจ ถ้าเราเทรดนะครับ อันนี้แค่มุมมอง เวลาถ้าเป็น R เล่นเองนะ นี่คือมุมมองของ R ก็จะดูว่า อ่า เราซื้ออย่างเงี้ยใกล้เส้นแนวรับอ่ะ หลุดแนวรับตามแผนเราวางไว้กี่เปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราออกนะครับ อันนี้คือแล้วแต่แผนที่เรายอมรับได้ ทีนี้ถ้ามันหลุดตรงนี้ เพื่อนบอกว่า เอ้ย ฉันจะเบส ฉันจะดูลึกกว่านั้น มันจะลึก มันจะไปไหน มันก็อาจจะ เนี่ยครับ ดูโลเก่านะครับ คือต้องเข้าใจนะว่ามันหลุด trend line อ่ะ มันแตะอีกทีอ่ะ มัน มันมาได้ถึง สิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ถ้าเพื่อนบอก เฮ้ย ฉันไม่ได้รู้สึกอะไร ฉันทน ขอดูหน้าไพ่ได้เลยว่ามันจะหลุด สิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ หรือเปล่า แต่ฉันขาดทุนนะ อันนี้ฉันขาดทุนนะ ขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวขอดูกันนะครับ อ่า ขาดทุนประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย รับได้นะ ฉันใจเย็น ฉันแบบ โอเค อันเนี้ยก็คือ เพื่อนก็รอดูตรงนี้ก็ได้นะครับ เหมือนที่อาบอกนะครับ คือหุ้นตอนนี้เวลาเราซื้อไปมันยังไม่ขึ้นเนี่ย แล้วถ้ามันยังไม่เสียเทรนด์นะครับ เราไม่ต้องไปดูมันเยอะครับ เราก็ เอ่อ เนี่ย รอดูว่ามันใกล้ ค่อยมาตัดสินใจตรงที่มันหลุด จุดที่มันจะเป็นจุดคัดของเขาของเราครับ ทีนี้จุดคัดของเราคืออะไร จุดคัดของเราคือหลุดเส้นแนวรับหรือเปล่า up แนวรับ uptrend หรือเปล่า หรือหลุดเส้นแนวรับที่มันมีสัมผัสเยอะๆนะครับ ก็คือเป็นแนวขวางอย่างเงี้ย มันก็มีแค่นี้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยในเชิงของ บี ซี เอช ถ้าเป็นในเชิงของการเทรดเนี่ย มันก็ไม่ได้เสียอะไร แต่แค่ว่าหุ้นตอนนี้มันเป็นหุ้นที่ขยักขยักแล้ว ถ้ามองด้วยกราฟแบบเพียวๆนะครับ มันก็เป็นการจุดซื้อแบบเบสซื้อ เพราะว่า เอ่อ ตัว ตัวหุ้นมันเองเนี่ย มันเป็นหุ้นที่ไม่ได้เป็น เอ่ คือมันเป็นหุ้นที่เด้งเด้งแล้วมันยังไม่ทำ new high แต่มันบีบตัว เพราะงั้นมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับในการเข้าซื้อ แล้วก็มันยังวิ่งอยู่ข้างใต้ อี เอ็ม เอ แต่ มันไอการวิ่งอยู่ข้างใต้ อี เอ็ม เอ มันก็ไม่ได้เห็นไหมก่อนหน้านี้เวลามันวิ่งอยู่ข้างใต้ อี เอ็ม เอ มันก็มีโอกาสที่จะเบรกขึ้นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปใช้ indicator หรือปัจจัยอะไรเยอะนะ ถ้าเราเข้าซื้อแบบตรงนี้หาจุด cut นะครับให้ชัดเจน ไม่ไปก็ cut แค่นั้นนะครับ เพราะว่าเราก่อนจะซื้อเราจะต้องรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าถ้าไม่ไปอ่ะเรา cut แล้วเราจะเสียเงินเท่าไหร่แลกกับ upside R R มีคลิปเรื่องการวาง อาร์ อาร์ ไปแล้วนะครับ ว่าเคยทำให้ดูแล้วนะครับ ลองไปดูก่อนว่า เวลาเราจะเข้าซื้ออ่ะถ้ามันโอเคกับ อาร์ อาร์ เราก็ซื้อเนาะแต่ตอนนี้ใน บี ซี เอช เองต้องบอกว่ามันก็ยังไม่ได้มี action อะไรครับ ถ้าซื้อมา สิบแปดจุดเก้าศูนย์ ก็ต้องรอมันแบบเนี่ยเส้นนี้หรือเปล่า เส้นนี้หรือเปล่า หรือมันอาจจะไม่กลับมาแล้วมันย่อเงี้ยไม่ถึงด้วยมันจะเด้งไปเลยก็ได้ก็ลุ้นต่อนะครับ โอเค นี้เป็น บี ซี เอช นะครับ ต่อไปราคาทองคำนะครับ อ่า เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ ก็ R บอกไปนะครับ เมื่อวานนะครับ สองสาม วันนี้ R บอกว่ามันไม่เป็นเทรนด์ชัดเจนนะครับ ก็คือจะยังไม่ action ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็จุดที่ให้ไว้นะครับ ก็คือเนี่ยถ้ามัน ไม่ยืนเหนือเส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับ ใน time frame day และยืนเหนือราคาชุดนี้ R ก็จะไม่เล่นหน้า buy นะครับ ตอนนี้ถ้ามันหลุดตรงนี้ยืนไม่ได้ ก็ จริงๆก็เล่นหน้า sell ได้แต่ว่า แนวรับมันถี่นะครับ เพราะงั้นมันเล่น time frame ใหญ่มันค่อนข้างแบบ คุณต้องมองยาวอะค่อนข้างยาวนะครับ มันจะเล่น time frame day แล้วซื้อสวิงมันก็ค่อนข้างยากมันไม่ชัดเจนนะครับตอนนี้ ถ้างั้นเนี่ยมันก็จะเหมาะกับคนที่เล่นใน time frame ย่อยนะครับ time frame ย่อยตอนนี้จะเห็นชัดนะครับ อย่าง หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย อ่าถ้า หนึ่ง ชั่วโมงยืนตรงนี้นะครับไม่อยู่ ถ้าเป็นมุมมอง อาร์ อาร์ ก็อาจจะเปิด sell นะครับ แล้วก็กินเนี่ยมารอวัดเป้าแบบ แถว หลุดตรงนี้มา โอเคหนึ่ง หนึ่งเจ็ดศูนย์สอง อาจจะทำกำไร sell หรือถ้ามันยืนไม่อยู่ ฉันโชคดีมันอาจจะหลุดมาถึง หนึ่งหกเก้าศูนย์ นะครับ ก็เปิดหน้า sell นะครับ ตอนนี้ถ้าดูอย่างนี้นะครับ ถ้าดูณเวลานี้ใน หนึ่ง ชั่วโมงตรงนี้ ก็รอเปิด ถ้าเป็น R ก็จะรอเปิด action หน้า sell มากกว่าหน้า buy นะครับ โอเค ไปดู สิบห้า นาทีนะครับ สิบห้า นาทีนะครับ ก็ มี volume ขายออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะงั้น เอ่อก็จะให้ คำแนะนำอ่ะไม่ใช่คำแนะนำ มุมมองนะ มุมมองส่วนตัว R อย่าไปซื้อตามแล้วกัน นะ คือคิดดูคิดด้วยตัวเองนะครับ เอ่อตอนนี้ ถ้ามันหลุดตรงนี้หลุด อี เอ็ม เอ สองร้อย ตรงนี้ R ก็ยังมองว่าหน้า sell ได้เปรียบกว่าแต่มันเป็นช่วงสั้นๆนะครับ เราก็จะไม่ออก action หน้า buy เลย ถ้าไม่กลับไปยืนเหนือ หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ หรือกลับไปยืนเหนือ หนึ่งเจ็ด สองเก้าอ่าหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นทองคำนะครับ มันอึดอัดนะครับช่วงนี้ โอเค งั้นประมาณนี้นะครับ วันนี้อาขอตัวไปพักเสียงก่อนนะครับ ใช้เสียงเยอะมากๆเลย แล้วก็ เอ่อคือก็ยังอยากตั้งใจมาดูให้เพื่อนๆนะครับ เพราะงั้นถ้ามีใครนะครับที่ดูคลิปอาแล้วชอบนะครับ อยากมาเป็นเพื่อนกันใน Line ก็เชิญเลยครับ กด กดคลิกเข้า Line กลุ่มที่โพสต์นะครับ แล้วก็มาเป็นเพื่อนกันนะครับ มาคุยเรื่องหุ้นกันได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับทุกคน